อีกหนึ่งคันที่พลาดไม่ได้แน่ๆนะครับเห็นแล้วใช่ไหมครับเขียนว่ารถตู้โดยสารไฟฟ้า12ที่นั่งนะครับ ใช้คำว่าไฟฟ้านะครับเป็นรถที่รูปทรงยอดฮิตเหมือนพวกเบนซ์สปรินเตอร์นะครับ เหมือนพวกโปโยนะเป็นรถตู้โดยสารไฟฟ้านะครับก็คือจดเป็นรถโดยสารนะครับป้ายฟ้าทะเบียนขอนแก่นแล้วด้วยนะ ใช้ไฟฟ้าด้วยฮะ โอ้โหคันใหญ่อลังการเรียกว่าเป็นมอเตอร์โฮมได้อีกแล้วนะฮะ ได้แน่นอนอ๋อขึ้นลงทางนี้มีหน้าเมื่อกี้ไม่มีประตูสไลด์ เหมือนรถตู้อินเดียอยู่รุ่นหนึ่งทรงนี้แหละแล้วให้ขึ้นประตูตรงนี้เรามาแล้วก็จะลองขึ้นซะเลยนะฮะ ว้าว บันไดสไลด์อันนี้ไม่ชอบส่วนตัวไม่ชอบมันยุ่งยาก นี่เกียร์ออโต้ น่าจะเป็นตัว ต้นแบบก่อนนะเข้ามาอย่างอื่นไม่มีอะไรเพิ่มเติมนอกจากเบาะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 14 14ก็ตีให้12ที่นั่งเพราะว่างั้นนะ4นะครับก็สภาพโล่งๆแบบนี้นะครับเกลี้ยงๆไปจัดเอา ไม่มีประตูสไลด์นะครับ ขึ้นจากทางด้านนี้ขึ้นลงจากด้าน ประตูด้านหน้าซ้ายนะฮะก็ แต่รูปทรงเนี่ยอยู่ได้อีกยาวนะครับรถของอะไรเอ่ย EV Transportation นะครับ ลองขับก็คงมีจำหน่ายนะฮะแต่ว่ายังไม่ใช่ แพร่หลายใช้กันเฉพาะทางธุรกิจไฟฟ้าด้วยนะครับ คือชาร์จไฟฟ้านะไม่ใช่โซลาร์เซลล์ นะฮะ